พี่น้องคะ เป็นตะเหลือใจคัก มืดคักมืดแน่ มืดมาอีหลีอีหลอ ผลสุดท้ายหมู่เจ้าเบิง แจ้งจางปางพี่น้อง เบิงหมู่เจ้าเบิง โอ้ย ตอนที่ยายทุมไลฟ์สดอยู่นั่น ยายทุมได้ ถ้าผู้ใดได้เบิงไลฟ์สดยายทุมน่ะ สิรู้เลยค่ะว่ามืดมากคือสิถล่มเมืองอุดรนี่ล่ะ คือสิถล่มบ้านสวนยายทุมนี่ล่ะค่ะ แต่ผลสุดท้ายพี่น้องเบิ่งค่ะ เนี่ย ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดยายทุมเนาะ สิสิได้เห็นเลยว่าอุ้ย ดีใจนำยายทุมเด้อพี่น้อง ฝนสิตกแล้วจั่งซี้เนาะ เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง แสงสว่าง นี่ล่ะเนาะก็เจ้าว่าฟ้ามืดบ่โดน มันก็แจ้งเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีหยังมาแต่มาเป็นฮ้ายปานนั้น โอ้ย ยายทุมเหลียใจหลายค่ะพี่น้อง ตกมืดมาอีหลีเลยพี่น้อง เป็นก้อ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 นมา เป็นก้อนมืด มืดมากคือจังว่าถ้าบ่ท่วมมื้อนี้บ่มีมื้อท่วม ผลสุดท้ายพี่น้องคะ แจ้งจางปางเลยบาดนี้ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งซอยยายทุมแหน่สิบ่ให้ยายทุมว่ามาตกบ้านยายทุมได้จั่งไดพี่น้องคะ แจ้งคักแจ้งแน่ หลังจากฝนมาตั้งแต่ทางเมืองหนองบัวลำพูเนาะพี่น้อง มาแล้วแล้วก็ไปอาดลาด ไปทางพุ่นค่ะพี่น้อง ไปทางสกลพุ่นน่ะ มืดมาอีหลีเด้ มืดมาคักมาแน่ผลสุดท้ายแจ้ง พี่น้องคะ บรรยากาศตอนแลงๆที่บ้านสวนยายทุมนอนนาค่ะ ฝนตกลิ้นพร้อม แดดออกพร้อมค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ฝนตกลิ้นแดดออก <laughs> พี่น้องคะ เคยเห็นบ่ ฝนตกลิ้นแล้วก็แดดออกค่ะ บ้านสวนยายทุมนอนนาค่ะ พี่น้อง บริเวณบ้านสวนยายทุมนอนนาเนาะ ฝนตกลิ้นพี่น้องคะ ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นแดดออก โอ้ย พี่น้องเคยเห็นบ่น้อ ฝนตกลิ้นลิ้นหอมกินดิน ไอฝน <laughs> พี่น้องคะ <laughs> บรรยากาศตอนแรกบ้านสวนยายทุมนอนนาค่ะ พี่น้องคะ ยายทุม ได้มาเฮ็ดเป็นวิดีโอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วิดีโอสั้นยายทุมเฮ็ดเป็นวิดีโอสั้นให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ พี่น้อง โอ้ย มืดมากคักมาแน่ผลสุดท้ายก็แจ้งจางปางเลยค่ะ เบิ่งแน่ บรรยากาศตอนเย็นที่สวนยายทุมนอนนาค่ะ พี่น้องคะ ยายทุมอัดเป็นวิดีโอ สั้นลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศข้าวแลงที่บ้านสวนยายทุมนอนนาเด้อพี่น้องเป็นตายูตายู <laughs> นี่ค่ะฝนตกลิ้นพร้อมค่ะฝนตกลิ้นพร้อมฟ้ากระแจ้งไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าแจ้งน้ำฝนตกลิ้นน้ำพี่น้องค่ะ บรรยากาศตะเวนตกดินที่บ้านสวนยายทุมนอนนาพี่น้องค่ะ โอ้ยงามคักงามแน่เลย เอาเอาบรรยากาศตะเวนตกดิน ฝนตกลิ้น ตะเวนกระตกดิน ตะเวนซองขึ้นมาโอ้ยแดดแลมๆพี่น้องคะงามหลาย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องคะ ตะเวนตะเวนกำลังสิตกดินเนาะพร้อมกับฝนพร้อมกับอันฝนตกลิ้นไปพร้อม